กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาเริ่มกันบั้งที่ 1 เลยทีเดียวนะครับ 1 ล้านเล็กนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 80 ได้ 310 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 ธิดาลำปาวนะครับ ขนาดท่อ 2 55 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 245 คะแนน ไม่ไหวหนักเลยนะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 3 สิงโตนะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 340 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 พ่อเสือนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ สร้าง 80 เพียง 200 นะครับ ได้ 250 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 ส.ราชวงศ์ ขนาดท่อ 2 95 305 วินะครับ ได้ 310 วิ ผ่านนะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 6 เทพมหานะครับ เทพมหาขนาดท่อ 2 นะครับ 55 60 นะครับ ได้ 313 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 7 ธิดาลำปาวนะครับ ขนาดท่อ 2 55 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 230 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ ซูเปอร์กอล์ฟนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 55 65 ได้ 213 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ ต้นกล้านะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 65 70 ได้ 200 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 10 นะครับ สลิงติ่งนะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 200 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 พรจำพรนะครับ พรจ๋าพรนะครับ ขนาดท่อ 2 90 เพียง 200 นะครับ ได้ 323 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ เทพโย ขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 เพียง 200 นะครับ ได้ 220 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 เจนี่นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 90 ได้ 145 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ธิดาลำปาวนะครับ ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียว ได้ 315 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ทรัพย์มงคล ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 80 ได้ 345 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 นะครับ ตองห้านะครับ ขนาดท่อ 2 55 60 ได้ 208 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 เพชรมิ่งเมืองนะครับ ขนาดท่อ 2 88 เบอร์เดียว ได้ 333 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ ทองสยามนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 90 ได้ 320 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 เจละไมนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียว ได้ 110 คะแนน ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ อ่ำชัย ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียว ได้ 300 พอดี ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 ดอกเหมยนะครับ ขนาดท่อ 2 76 81 ได้ 320 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 น้องใหม่นะครับ ขนาดท่อ 2 82 86 ได้ 340 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 23 วิมลรัตน์นะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 195 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 24 ส.ราชวงศ์นะครับ ขนาดท่อ 2 305 วิถึง 315 วิ ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ ราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับ ส.ราชวงศ์เก่งคักนะครับผม บั้งที่ 25 ดอกเหมยนะครับ ขนาดท่อ 2 78 83 ได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ ศิษย์วัดแสงนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 305 วิถึง 320 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 โอรสสวรรค์ ขนาดท่อ 2 86 เบอร์เดียวได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งต่อมานะครับ วัดแสงนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 87 97 ได้ 323 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 น้องปอบวกน้องนับตัง ขนาดท่อ 2 นะครับ 80 เบอร์เดียว ได้ 162 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งไฟก็ยังมีจุดต่อเนื่องอยู่ แต่ลุงหลอดเซาเอาแค่นี้นะครับ สรุปบางส่วนก็พอนะครับ ขี้คร้านนะครับ <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ